ไม่เคยเป็นฝ่ายริเริ่มหรือรุกราน แต่อย่างใด แต่ประเทศไทยจะไม่ยอมให้มีการล่วงละเมิดอธิปไตย และจะดำเนินการอย่างมีเหตุมีผล รอบคอบ ยึดหลักสันติภาพ ความมั่นคง และมนุษยธรรมเป็นสำคัญ รัฐบาลจะรายงานสถานการณ์ให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบอย่างต่อเนื่อง และพร้อมดำเนินการทุกมาตรการที่จำเป็น เพื่อรักษาไว้ซึ่งความมั่นคงของประเทศ อธิปไตย บูรณภาพ และดูแลพี่น้องประชาชนอย่างดี
แต่หากว่าจะเอาให้สิ้นซากคือหมดสภาพทางการทหาร หลายฝ่ายบอกว่าเป็นไปได้ และมันก็ต้องเอาให้ราบคือไม่ให้เขมรเนี่ยคุณผู้ชม ขนสัมภาวุธหรือว่ากล้าที่จะมาปรินเกลียวเนี่ยกับเราอีกเพราะมันเป็นจุดเดียว ก็ว่าได้ที่เขมรมันสามารถ เอาไปโม้เอาไปบอกว่าเฮ้ยนี่มีเนี่ยมีจุดนี้ ที่ทหารเขมรที่ครอบครัวตระกูลฮุน สามารถยึดได้บริเวณปราสาทตาควาย ในทางยุทธศาสตร์ทหารใช่เขาเข้าใจถูกต้อง แต่ตามหลักภูมิศาสตร์ประเทศ มันอยู่ฝั่งไทย เปิดแนวรบครั้งที่2คุณผู้ชมระหว่างเขมรกับไทยเปิดแนวรบเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็แน่นอนว่าสถานการณ์รอบนี้ ฝั่งไทยยืนยันจุดยืนชัดเจนว่า ต้องพิชิตจุดตายเขมรให้สิ้นซากและทำลายล้างการทหารสภาพทหารไม่ให้เหลือเขาเรียกว่าไม่ให้เหลือซากก็ว่าได้คุณผู้ชมเพราะต้องบอกว่าบางคำที่มีการพูดในโลกโซเชียล ว่าพูดว่าเฮ้ยเอาให้จบเอาให้จบที่รุ่นเราเอาให้มันพังพินาศจริงๆแล้วเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าทางการไทยก็มองว่าเรื่องนี้มันค่อนข้างยากแต่หากว่าจะเอาให้สิ้นซากคือหมดสภาพทางการทหาร หลายฝ่ายบอกว่าเป็นไปได้ และมันก็ต้องเอาให้ราบคือไม่ให้เขมรเนี่ยคุณผู้ชม ขนสัมภาวุธหรือว่ากล้าที่จะมาปรินเกลียวเนี่ยกับเราอีกเรื่องนี้เรามาไล่เรียงกันคุณผู้ชมแต่ประเด็นคงจะไม่ได้หยิบยกมาเยอะแต่เอาเนื้อหาสำคัญและก็เป็นเนื้อหาหลักๆที่เกิดขึ้น แน่นอนว่าตอนนี้ไทยมีการจี้จุดตายต้องบอกว่าก่อนหน้านี้คลิปก่อนหน้านี้เนี่ยคุณผู้ชมก่อนที่จะมีการเปิดแนวรบครั้งที่2ผมก็มีการวิเคราะห์ในเรื่องของการที่เขมรเนี่ยคุณผู้ชมจุดสำคัญก็คือปราสาทตาควายที่ต้องบอกว่าในเชิงยุทธศาสตร์ทหาร เขมรสามารถยึดตรงปราสาทตรงนั้นได้สำเร็จ และก็มีการซ่องสุมกำลังมีการสร้างบังเกอร์มีการเขาเรียกว่าเทคอนกรีตเพื่อที่จะเป็นหลุมหลบภัยหลบ F-16 และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเขมรมีการซ่องสุมแอบสร้างก็คือกระเช้าขนอาวุธเพื่อที่จะลำเลียงมาที่บริเวณปราสาทตาควายแต่ล่าสุดมีรายงานว่าตรงนั้น ถูกทำลายฮะ ถูกทำลายแบบสิ้นซากเพิ่งสร้างได้ไม่เสร็จไม่นาน โดนไปแล้วฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวมาไล่เลียงเรื่องนี้กันต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าอยากจะไปเริ่มที่ไทม์ไลน์เอาแบบสรุป จากกองทัพภาคที่2นะคุณผู้ชมข้อมูลของเราจะไม่มีการเปิดเผยข้อมูลที่เป็นความลับทางการทหาร จะเอาข้อมูลมาจากทางกองทัพโดยเฉพาะ ล่าสุดกองทัพภาคที่2มีการเผยแพร่ไทม์ไลน์นะคุณผู้ชมกับเหตุการณ์เปิดแนวรบครั้งที่2ก็คือมีการเริ่มเนี่ย ตั้งแต่ประมาณตี 3บ้านเรา พบภาพกัมพูชากำหนดเป้าหมายยิงอาวุธ มายังจังหวัดบุรีรัมย์โรงพยาบาลปราสาทและก็จังหวัดสุรินทร์ก่อนตอนต่อมาเนี่ยเวลาตี 5กัมพูชามีการยิงปืนเล็กมายังแนวทหารพื้นที่ช่องอานม้าไทยตอบโต้เกิดการปะทะต่อมาเมื่อ 6 โมงเช้าที่ผ่านมา กัมพูชาใช้อาวุธวิถีโค้งระดมยิงใส่ไทย อพยพประชาชน4จังหวัดไปแล้ว70%กองทัพภาคที่2ระวังและดำเนินมาตรการเพื่อความมั่นคงปลอดภัยของประชาชนและอธิปไตยล่าสุดอย่างที่ทราบคุณผู้ชม จังหวัดสระแก้ว ก็มีการอพยพ เพิ่มเติมอีก1จังหวัด เดี๋ยวผมมาลงลึกคุณผู้ชมว่า ทำไมสระแก้ว ถึงต้องอพยพด้วยข้อมูลน่าสนใจทีนี้คุณผู้ชมไปกันที่เรื่องที่ผมเกริ่นเลยฮะ คือเรื่องของการ ตัดน้ำเลี้ยงตัดท่อน้ำเลี้ยงตัดขั้วหัวใจเขมรที่ต้องบอกว่าเป็นยุทธการเป็นยุทธวิธีและการปฏิบัติการที่ทหารยืนยันออกมาแล้วนะคุณผู้ชมซึ่งล่าสุด กองทัพภาคที่1ยืนยันนะฮะเปิดปฏิบัติการ ทวงคืนอธิปไตยไทยไม่รุกราน ยึดมั่นความปลอดภัยของประชาชนสำคัญที่สุดซึ่งจากการยืนยันของพลเอกชัยพฤกษ์ด้วงประพัฒน์เนี่ยคุณผู้ชมเสนาธิการทหารบกมีการเปิดเผยว่าสถานการณ์ชายแดนไทยและกัมพูชา หลังมีการปะทะเข้าสู่วันที่2ยืนยันนะคุณผู้ชมเป้าหมายของกองทัพบก จะทำให้กัมพูชาสิ้นสภาพขีดความสามารถทางการทหารไปอีกยาวนานเพื่อความปลอดภัยของลูกของหลานเรานะคุณผู้ชมนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นและยืนยันจากเสทบว่าต้องการทำลายขีดความสามารถทางการทหารของเขมรไปอีกยาวนานซึ่งมันไปตรงกับสิ่งที่กองทัพภาคที่2มีการเปิดเผยเมื่อช่วง 9:20 ที่ผ่านมาของวันนี้ ว่าตอนนี้มีการ เขาเรียกว่า กำจัดจุดอ่อนกำจัดจุดตายของเขมรสิ้นซากไปแล้วก็คือกระเช้าลำเลียง ที่ผมเคยวิเคราะห์ ตอนนี้ถูกทำลายแล้วบริเวณเนิน350ทางด้านทิศตะวันตกปราสาทตาควาย ระยะ300เมตรถูกทำลายเรียบร้อย กองทัพจะปกป้องประชาชนและอธิปไตยเต็มกำลัง จุดนี้ถือว่าเป็นจุดที่ ฮุนเซน เน้นมากๆและให้ความสำคัญอย่างสูงสุดก็ว่าได้คุณผู้ชม เนื่องจากว่าพื้นที่ตรงนี้ถ้าเราเอาตรงภูมิประเทศและภูมิศาสตร์บ้านเราเนี่ย ก็ต้องยอมรับว่าอยู่ในฝั่งไทยเป็นของไทยแต่ในยุทธศาสตร์ทหารจากการเปิดแนวรบครั้งแรกเนี่ยคุณผู้ชม เขมรมันสามารถไปปักธงยึดบริเวณปราสาทตาควายได้ก่อน ซึ่งแน่นอนว่ามันห่วงพื้นที่ตรงนี้มาก เพราะกว่าจะขึ้นเนินแล้วมาตรงปราสาทตาควายมันเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างที่จะสูงชัน พอยึดบริเวณที่สูงได้มันก็จะได้เปรียบ ซึ่งทหารไทยก็ต้องยอมรับว่าเตรียมตัวมาอย่างดีจนมีกระแสข่าวลือว่าเราอาจจะไปยึดพื้นที่ตรงนั้นคืนได้แล้วหรือไม่ ฮุนเซนห่วงมากคุณผู้ชมเนื่องจากตรงนี้คืออะไร ผมเคยบอกไปแล้วว่า มันมีเขาเรียกว่าลูกน้องฮุนเซนเป็นทหารรับจ้างฮุนเซนที่คุณผู้ชมเนี่ยคงรู้จักกันก็คือกองกำลัง BHQ มาเสริมกำลังตรงนี้ประมาณ 3,000 นาย แต่ตอนนี้กระเช้าที่สร้างขึ้นมาใหม่ คอนกรีตที่เป็นคอนกรีตเอาไว้หลบเป็นบังเกอร์ถูกทำลายไปเรียบร้อยสิ้นซาก ก็ไม่สามารถเติมอาวุธและเติมกำลังได้ เชื่อว่าตอนนี้ทหารไทยเราก็กำลังจะบีบพื้นที่กระชับพื้นที่เข้าไป อันนี้คือความสำคัญของบริเวณปราสาทตาควายนะคุณผู้ชมเนื่องจากว่าเขมรเนี่ย มันเล่นแง่คิดไม่ซื่อตั้งแต่แรกอยู่แล้วตั้งแต่สนธิสัญญาเจนีวาที่มีการเซ็นเนี่ยก็คือทางด้านของกัวลาลัมเปอร์นะผู้ชมขออภัย ที่เป็นการเซ็นสัญญาระงับสงครามโดยโดนัลด์ทรัมป์เนี่ย เป็นเจ้าของนะคุณผู้ชมระหว่างไทยกับกัมพูชาหยุดยิงกันไป แต่สุดท้ายเนี่ยเขมรมันก็ละเมิดและฉีกสัญญาตัวนี้ อยากให้คุณผู้ชมไปดูกราฟิกนะก็คือเป็นภาพ ตรงนี้ถือว่าเป็นพื้นที่ สำคัญนะคุณผู้ชมเห็นไหมฮะจะเป็นเนิน350แล้วก็เป็นบันไดปูนคอนกรีตที่มันสร้างขึ้นมาใหม่เพื่อที่จะลำเลียง เสบียง ลำเลียงเขาเรียกว่ากองกำลังทหารอาวุธเนี่ยขึ้นมา บริเวณกระเช้าขึ้นเนิน350และก็มีการส่งกระเช้าเนี่ยตามเส้นยาวเนี่ยคุณผู้ชมเพื่อที่จะส่งอาวุธเข้าไปที่เนิน350และลำเลียงมาที่บริเวณปราสาทตาควาย อันนี้คือสิ่งที่มันซ่องสุมทำมาโดยตลอดส่วนอีกภาพหนึ่งก็จะให้คุณผู้ชมบอกว่าให้คุณผู้ชมได้เห็นและได้ดูว่า ภาพที่มันเกิดขึ้นเนี่ย เห็นไหมมันมีทั้งบันไดปูนที่มันสร้าง กระเช้าใหม่บังเกอร์ไว้เป็นหลุมหลบภัย เพื่อที่จะยึดบริเวณตรงนี้อย่างที่ผมเน้นย้ำว่าฮุนเซนเนี่ย หวงมากๆกับบริเวณปราสาทตาควายเพราะอะไรฮะเพราะมันเป็นจุดเดียว ก็ว่าได้ที่เขมรมันสามารถ เอาไปโม้เอาไปบอกว่าเฮ้ยนี่มีเนี่ยมีจุดนี้ ที่ทหารเขมรที่ครอบครัวตระกูลฮุน สามารถยึดได้บริเวณปราสาทตาควาย ในทางยุทธศาสตร์ทหารใช่เขาเข้าใจถูกต้อง แต่ตามหลักภูมิศาสตร์ประเทศ มันอยู่ฝั่งไทย ซึ่งแน่นอนว่าคุณหวงไปฮะ แต่ทหารไทยก็มีการเตรียมพร้อม ที่จะเอาจุดตรงนี้คืนและเตรียมพร้อมเหมือนกัน แต่เราเนี่ยไม่เคยเล่นนอกกติกาแต่เขมรเนี่ยเล่นนอกกติกามาตลอดฮะ ไม่งั้นจะสร้างกระเช้าทำไมสร้างบันไดปูนทำไมสร้างบังเกอร์เป็นคอนกรีตมาทำไม เพราะมันเหลี่ยมจัดคุณผู้ชม ก็ต้องเขาเรียกว่าตรงจุดเนี้ย ต้องภาวนาและก็ให้กำลังใจ เยอะๆเลยคุณผู้ชมให้กับเจ้าหน้าที่ ทหารของเราทุกท่าน ที่อยู่แนวหน้าที่กำลังสู้รบเพื่อที่จะปกป้องอธิปไตยไทยปกป้องลูกหลานไทยทุกคนอันนี้ผมพูดจากใจจริงๆฮะ พูดจากใจคุณผู้ชมจุดนี้ ต้องส่งกำลังใจอย่างหนักเพราะในจุดยุทธศาสตร์ทหารก็ต้องยอมรับว่า จุดนี้เขมรมันยึดจุดสำคัญบริเวณจุดที่อยู่บนเขาอย่าง เนิน350ได้แต่ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีที่เราสามารถทำลายบันไดปูนทำลายคอนกรีตบังเกอร์ทำลายกระเช้าลำเลียงอาวุธเข้ามาได้ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆคุณผู้ชมทีนี้อย่างที่ผมเกริ่นไป ตอนต้นนะฮะว่า สิ่งที่น่าสำคัญ และมีการปล่อยภาพมาโดยฮุนเซนเนี่ยคุณผู้ชม ที่บอกว่าตัวเองเนี่ยบัญชาการรบเอง แต่อีกหนึ่งบุคคลที่ปรากฏในภาพ และถือว่าเป็นคนสำคัญ ก็คือเตียบัญเนี่ยคุณผู้ชมอย่างที่เราทราบ เตียบันเขาจะเป็นคนดูแลกำลังทหาร บริเวณสระแก้ว เป็นชายแดนติดทะเลเนี่ย ตรงเนี้ย คือพื้นที่รับผิดชอบของเตียบัน ซึ่งมันปรากฏภาพพอเห็นภาพว่าเฮ้ยเตียบันเนี่ยร่วมบัญชาการกับฮุนเซน ทำให้ทางการทหารของเรา ก็ต้องมีการสั่งอพยพด่วนคือมีการแจ้งเนี่ยคุณผู้ชมราวๆ 9:40 แต่ต้องให้อพยพ 100% ในเวลา 10 โมงคืออาจจะด่วนหน่อย คือเรื่องนี้ทหารเขาประเมินนาทีต่อนาทีคุณผู้ชมว่าควรอพยพหรือไม่อพยพแต่สุดท้ายก็ต้องชื่นชม ชาวจังหวัดสระแก้วที่มีการอพยพออกมา ซึ่งพอเตียนบันเนี่ยคุณผู้ชมร่วมมือกับฮุนเซน บริเวณชายแดนสระแก้วที่ครั้งก่อนเนี่ย แนวปะทะตรงนี้ถือว่าปะทะกันน้อยมากแต่ตอนนี้เราเห็นภาพเนี่ยคุณผู้ชมภาพที่เป็น video conference ก็จะเห็นว่าร่วมกันเลยฮะเตียบันกับฮุนเซน ซึ่ง Facebook ของสมเด็จฮุนเซนเนี่ยคุณผู้ชมมีการบอกว่า กองกำลังเนี่ยเรียกร้องให้กำลังทหารกัมพูชาที่อยู่แนวหน้าอดทน โดยกล่าวหาว่าฝ่ายไทยใช้อาวุธทุกชนิดยิงใส่กัมพูชาตั้งแต่เมื่อวาน รวมทั้งเมื่อคืนและเช้านี้ เพื่อดึงให้กัมพูชาเข้าสู่การตอบโต้ และทำลายข้อตกลงหยุดยิงรวมถึงปฏิญญาสันติภาพไทยกับกัมพูชา โดยขอบเขตที่ห้ามยิงได้กำหนดไว้แล้วขอให้ผู้บังคับบัญชาทุกระดับ อบรมกำลังนายทหารนายสิบและกำลังพลให้เข้าใจอย่างชัดเจนตรงกันขอให้เจ้าหน้าที่ทุกระดับ พยายามช่วยเหลือประชาชนที่อพยพหนีภัยออกจากพื้นที่อันตรายเข้าสู่เขตปลอดภัยฮุนเซนยังมีการยกเลิกนัดหมายกำหนดอื่นนะคุณผู้ชมเพื่อมาร่วมกับฮุนมาเน็ตสั่งการกองกำลังติดอาวุธรับมือต่อต้านการลุกลานพร้อมขออภัยแขกทั้งในประเทศและต่างประเทศที่ไม่สามารถพบได้ในช่วงนี้ส่วนนักกีฬาทั้งชายและหญิงที่เข้าร่วมการแข่งขัน ทางด้านของซีเกมครั้งที่ 33 ที่ประเทศไทย ขอให้เข้าร่วมอย่างปกติส่วนอีกคนหนึ่งผมไม่ค่อยอยากจะอ่านข่าวเขาคุณผู้ชม เพราะเขาพูดไปเรื่อย และพูดแต่ เรื่องใส่ร้ายก็คือมาลี ก็คงไม่ต้องไปพูดนะคุณผู้ชมเอาแค่ฮุนเซนและมีการปรากฏภาพคู่กับเตียบันก็ถือว่างานนี้ เขมรมันก็ยกระดับเหมือนกันนะคุณผู้ชม มันก็ยกระดับเหมือนกันก็เป็นการบัญชาการร่วมกันระหว่างฮุนเซน และก็เตียบันที่คุมกำลังบริเวณชายแดนสระแก้วนั่นเองคุณผู้ชมนี่ก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น2เหตุการณ์หลักที่เอามาสรุปให้คุณผู้ชมได้ฟังก็คือ1ตอนนี้จุดสำคัญที่เขมรเนี่ยหวงนักหวงหนาก็คือปราสาทตาควาย ไทยเราสามารถขยี้จุดตายก็คือบริเวณกระเช้าที่สร้างขึ้นมาใหม่บันไดปูนแล้วก็ทางด้านของบังเกอร์เหล็กนะคุณผู้ชมที่มีการลาดคอนกรีตตรงนี้เนี่ยกองทัพภาคที่2ยืนยันเองว่า ได้มีการทำลายสิ้นซากแล้วแต่มันมีกระแสข่าวเหมือนกันว่าตอนจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้ เราอาจจะยึดบริเวณปราสาทตาควายได้แล้วหรือไม่อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นทีนี้อยากไปทิ้งท้ายกันหน่อยคุณผู้ชมไหนๆก็ต้องติดตามข่าวสารเนี่ยอย่างใกล้ชิด นายกอนุทินชาญวีรกูลคุณผู้ชมมีการ แถลงข่าวประเด็นนะฮะก็คือการปะทะตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ตั้งแต่วันที่7ธันวาคม มีการสั่งการหน่วยงานด้านความมั่นคงบูรณาการการทำงานอย่างเต็มสรรพกำลังเพื่อดูแลความปลอดภัยของประชาชนและปกป้องอธิปไตยอย่างเคร่งครัดโดยนายกบอกว่าให้ติดตามข่าวสารเนี่ยคุณผู้ชม ผ่านทางการ ก็คือของทหารเป็นหลักนะฮะคุณผู้ชมอย่าไปติดตามที่อื่นเอาที่ทหารเนี่ยเป็นหลักแล้วก็ทางรัฐบาลที่จะมีการประชาสัมพันธ์ ตัวเลขต่างๆนานาที่เกิดขึ้นทหารที่ได้รับบาดเจ็บอะไรแบบนี้เนี่ยอยากให้ติดตามตรงนี้เราลองไปฟังเสียงนายกอนุทินดูนะฮะ
พี่น้องประชาชนชาวไทยที่เคารพรัก ตั้งแต่วันที่ 7 ธันวาคม 2518 จนถึงขณะนี้ ได้เกิดเหตุการณ์ปะทะตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาในหลายพื้นที่ ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่รัฐบาล ติดตามอย่างใกล้ชิดในทุกระยะ และได้สั่งการให้หน่วยงานด้านความมั่นคง บูรณาการการทำงานอย่างเต็มสรรพกำลัง เพื่อดูแลความปลอดภัยของพี่น้องประชาชน และปกป้องอธิปไตยของชาติไทยอย่างเคร่งครัด รัฐบาลขอยืนยันว่า ประเทศไทยจะดำรงความมุ่งมั่นสูงสุดในการปกป้องอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนของชาติ ตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศ และสิทธิในการป้องกันตนเองโดยชอบธรรม และในวันนี้ ได้มีการประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติ โดยมีมติยืนยันว่ารัฐบาลจะดำเนินการตามมติสภาความมั่นคงแห่งชาติ ก็คือจะมีการปฏิบัติการทางทหารในทุกกรณีตามเงื่อนไขของสถานการณ์ที่เกิดขึ้น และให้มีการปฏิบัติการทางทหารในเรื่องอื่นๆที่มีความจำเป็น รัฐบาลมีความเชื่อมั่นอย่างเต็มเปี่ยม ในความสามารถของกองทัพไทย ซึ่งได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความรอบคอบตามกฎการใช้กำลัง และยึดหลักมนุษยธรรม ในการปกป้องพี่น้องประชาชนและรักษาความสงบเรียบร้อย ตลอดแนวพื้นที่ชายแดน พร้อมกันนี้ รัฐบาล ขอส่งกำลังใจและความห่วงใยไปยังพี่น้องประชาชน ในพื้นที่ชายแดนที่ต้องอพยพไปอยู่ในศูนย์พักพิงชั่วคราว ซึ่งรัฐบาลได้สั่งการให้ทุกหน่วยงานดูแลอย่างใกล้ชิด ทั้งด้านความเป็นอยู่และความปลอดภัย ที่พักพิงอาหารน้ำดื่มการบริการทางการแพทย์และสวัสดิการที่จำเป็นอย่างเต็มความสามารถ เพื่อความถูกต้องของข้อมูลที่พี่น้องประชาชนจะได้รับ และเพื่อไม่ให้พี่น้องประชาชนเกิดความตื่นตระหนก รัฐบาล ขอวิงวอนให้พี่น้องประชาชนได้ติดตามข่าวสารจากช่องทางของราชการเท่านั้น และมอบหมายให้กระทรวงกลาโหมกระทรวงต่างประเทศ เป็นผู้สื่อสารข้อมูลหลักในทุกประเด็นที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ รัฐบาลจะบูรณาการ ข้อมูล ร่วมกับทุกเหล่าทัพและหน่วยงานความมั่นคงทุกระดับเพื่อให้ข้อมูลที่ออกสู่สาธารณะ ไปยังพี่น้องประชาชนมีความถูกต้องชัดเจนและเป็นไปในทิศทางเดียวกัน รัฐบาลขอให้พี่น้องประชาชน ได้มั่นใจว่าการปกป้องประเทศชาติ และความปลอดภัยของพี่น้องประชาชน คือภารกิจสูงสุดของรัฐบาลและกองทัพไทย ประเทศไทยไม่เคยต้องการเห็นความรุนแรง โดยยืนยันว่าประเทศไทยไม่เคยเป็นฝ่ายริเริ่มหรือรุกรานแต่อย่างใด แต่ประเทศไทยจะไม่ยอมให้มีการล่วงละเมิดอธิปไตย และจะดำเนินการอย่างมีเหตุมีผล รอบคอบ ยึดหลักสันติภาพ ความมั่นคง และมนุษยธรรมเป็นสำคัญ รัฐบาลจะรายงานสถานการณ์ให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบอย่างต่อเนื่อง และพร้อมดำเนินการทุกมาตรการที่จำเป็น เพื่อรักษาไว้ซึ่งความมั่นคงของประเทศ อธิปไตย บูรณภาพ และดูแลพี่น้องประชาชนอย่างดีที่สุด ท้ายที่สุดนี้ ขอให้พี่น้องประชาชนได้เชื่อมั่นในรัฐบาล และในศักยภาพของกองทัพไทย และร่วมกันให้กำลังใจ และสนับสนุนการปฏิบัติการทางทหาร
นี่ฮะก็คือประเด็นที่เกิดขึ้นอย่างที่ผมบอกแล้วก็พูดจากใจจริงๆนะคุณผู้ชมว่า จุดที่เราต้องให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทหารคือจริงๆแล้วก็คือให้กำลังใจทุกจุดแหละคุณผู้ชมแต่จุดสำคัญก็คืออย่างที่ผมบอกก็คือปราสาทตาควายเป็นจุดที่เราต้องส่งกำลังใจมากๆเพราะเราต้องการที่จะยึดพื้นที่ที่เป็นของเราคืนนะฮะคุณผู้ชม ยึดพื้นที่ที่เป็นของเราคืน แม้จะมีความยากลำบากแต่เชื่อว่าทหารทุกนายเนี่ยเต็มที่และพร้อมที่จะปกป้องคนไทยปกป้องอธิปไตยไทยปกป้องลูกหลานไทยอยากให้คุณผู้ชมส่งกำลังใจไปให้ทหารแนวหน้าของเราเยอะๆฮะไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพคุณผู้ชมสามารถติดตามไลฟ์สไตล์นะฮะต้องบอกว่ามีทั้งคลิปดีๆสถานการณ์ข่าวร้อนไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงน่ารักเนี่ยไทยนิวของเราเนี่ยรวบรวมไว้หมดเลยนะคุณผู้ชมสามารถติดตามคลิปดีๆทั้งหมดเนี่ยได้ที่ไทยนิวส์ออนไลน์ครับ